สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ครับ หนองคายดินด่วน สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานหนองคายดินด่วน เสี่ยหม้อดินด่วนอีกแล้วครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าถุงทองครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ ลอกนาต่ำครับพี่น้อง ลอกนาดิน รถกะคับคั่งเหมือนเดิมครับ เต็มเอียดเหมือนเดิมครับ รถครับ เป็นแบบจะบ่กินข้าวกันเลยบ่ครับนี่ โอ้ย เงือดเด้ เงือดเด้ นี่ครับ ทีมงานเพิ่นมาซื้อนาดินครับ นาดินอย่างสวยเลยครับนี่ เพิ่งออกไปซื้อกับข้าวไอ้คนขับรถ ไปซื้อกับข้าวให้คนขับรถเพิ่งมาครับ เดี๋ยวจะไปบอกคนรถดำครับว่าพักเที่ยงกินข้าวกัน บ่กินข้าวหวะ บ่กินข้าวหวะหัวหน้า บ่กินข้าวบ่ครับ ฮะ
บ่ได้มาแล้วเด้
กินในรถบ่
บ่กินบ้านพุ่นล่ะ
บ่ เออ นี่กินข้าวได้เลย พักเที่ยงกินข้าวแน่ บ่ได้เช้าเที่ยวแล้วบ่
สามเดือนตัว เดี๋ยวนี้คืน
มา สวัสดีแฟนๆ นะนี่ สวัสดี FC นะ
สวัสดีครับ
โอ้ย หากินเลย กินข้าวครับ กินข้าว อยู่กับเสี่ยนิดครับ โอ้ เสี่ยนิดกินข้าว
สวัสดีครับ เดี๋ยว สวัสดีครับ
เสี่ยนิด สวัสดีครับ นะครับ เบิ่งกองข้าวเบิ่งครับ กินข้าวในรถครับ
ครับผม
ซุมื้อนี้อันนั้น ข้าวเช้ากินกับเมีย ข้าวเที่ยงกินในรถ
ครับผม
ข้าวแลงบางทีก็กินในรถ
ฮะ บ่ ครับ ทำมาหากินครับ จังซี่ล่ะ
เออ เบิ่งดูครับ ชีวิตครับ เบิ่งครับ
ลำบากแน่ก็อดเอากับเพื่อลูกเพื่อเมีย
ได้จักเที่ยวแล้วครับมื้อนี้
มื้อนี้ได้สอง เมื่อวานได้เจ็ดครับ
เอา มื้อนี้แสดงว่าออกไปข้างนอกป่ะครับนี่
ไปนอกเที่ยวนึงครับ
เออ เอา หักก็ได้สองเนี่ย
สอง สามก็ไปนอกเด้อ
เอาพ่อใหญ่ไปใส่กับลุง
มันมื้อแน่ได้สามน่ะ
ยังบ่ทันหมดมื้อ หาแต่เที่ยง
เอา รถเจ้าไปเฮียนหยังอยู่ ไปเอาทรายบ่หรือไปใส่
บ่ บ่ อันแมคโครเพิ่นอันแปลงนาเพิ่นตัก
แล้วเพิ่นแปลงที่ไหนอยู่
ตักบ่เต็มเมื่อกี้ครับ
บ่ได้คือแย่ไปตรงนั้นบ่
ก็สิได้ย้ายบ่สิย้ายออกมาหนีแปลงบ่มีแล้วสิย้ายออกมาหนีเนี่ย
มันนั่นแล้วของเพิ่น
มันนานแล้วของเพิ่นบัดนี้อั่นเจ้าของนามันมายืนคุ้มบัดนี้เพิ่นเมื่อนั้นบ่ครับ
นั่นแหละ
ผมจะได้บอกเพิ่นออกมา
นั่นมัน เมื่อกี้ซุ่มจูดากำลังเขามามันก็จอดพากันสี่หาคันเนาะ
ผู้ใหญ่เขาไปไส ส่วนกันดิเชียว เขาไปกินข้าวบ่ลูกน้องเขาก็บ่เห็น
ก็สิบ่แม่นว่าท่าโดนไปกินข้าวตัวมันฮู้เวลาพักเที่ยงเพิ่นสิให้รถแมคโครกินข้าวเด้
บอกแต่ว่าเป็น แล่นทางไหนก็คือบ่บอก
ผมเข้ามาก่อนเที่ยงอยู่แต่ว่าบัดนี้ก็เลยให้เขาเจ้าสิเมื่อบ้านทางไกลก็เลยให้มันไปก่อน
โอ้
มีเขามาก่อนเดียวกันน่ะเขามาหาโมงกับ 19 เนาะ
เพราะผมอยู่กับอันเฒ่าแก่แม่ครัวมันใจดีครับ
โลด
เลี้ยวคันเลี้ยวเสื้อบ่เลี้ยวบนบ่ายโมงพอดีตัด นี่คือเขายังไงกันเดี๋ยวจะพักบ่ายโมงหาบ่ายสอง
นี่ตัดเต็มอีกปีมันก็ไว้เลยเนาะ
อันนี้มันขูดเนาะหลืบเนาะ นู่นน่ะหัวแตงสโลปแตงบาพร้อมหมดตัวน่ะ
แล้วเราสอบไปน้ำแล้ว
เจ้าของเขาคุ้มได้เห็นไดเขามันสวยมาคันสุดท้าย เขาเจ้ามาก่อนเขาเจ้ามาบุยเอาบุยเอาบุยเอาแล้วก็ไป
บ่ให้ค่าน้ำมันน้ำมันเลย
บ่
ว่ากาแฟ
บ่มีว่าจังไดเกิดขึ้น แต่ว่าผมว่าผมสิตัดฮอดนี้แล้วผมไปเอาหันแล้วผมก็สิเดินละ เดินไปพุ่นละบ่เดินไปบ่ สร้างรัฐก็สิเดินเลยขึ้นไปพุ่นละ
ตัวสารันคือบ่ถูกกว่า
ก็สิเดินไปนี่ละเพราะเขาเอานาดินเด้เพราะดินนี้มันเบิดแล้วเขาบ่ให้แล้วดิในแปลงนี้
เอา
ของผมสา
ตัวก็เขาบ่ได้วะเบิ่นวะ
ตรงเก่าเขาก็บ่เบิดแต่เขาจะเอานาดินเลยไปถมอัดคำเด้
เอา
ก็เลยต้องเอาอัน
บ่ไปสมสาตู้หลอนแล้ว
ของร้านเนี่ยมันได้อยู่หว่า
ผมจะเดินไปมื้อแลงนี่แหละ นี่แล้วผมเฮ็ดมุมนี้แล้วมาแล้วก็สิออกมานี่ แล้วผมก็จะเดินไปตอนแลงนี่แหละ
ตัวผมมันหาทางครับ ถ้าผมจะไปย่าน แม่โคเหงานะก็เลยมาอยู่ห่าง หน่อยเดียวแค่ไว้ก่อน
นี่แหละครับ การทำงานก็มียากบ้าง เพราะว่าที่แปลงนี้นี่ รถแมคโครเขามาเอาดินอยู่ประมาณสี่คัน คันที่ห้าครับนี่ ก็เลยต้องมารับภาระ เก็บขอบให้หมู่ เฮ็ดให้มันเรียบร้อย ก็เลยช้า ลูกค้าที่เพิ่นมาซื้อดิน รถดำที่เพิ่นมาแล่นงานก็เลยคอยแบบช้าไปนำ เพราะว่ารอขึ้นดินมันตักบ่ได้หลายครับ เพราะว่ามันต้องได้ขูดได้ทำแต่งขอบไปนำ ก็เลยเฮ็ดให้ช้าไปเลย เดี๋ยวเสร็จมุมนี้แล้วก็จะเดินออกไปเกาข้างหน้าพุ้นละครับ เกาให้มันได้เพื่อระบายรถออกไป เดี๋ยวตักรถขึ้น ตักอีกสามคันครับ ตักเสร็จแล้วก็จะกินข้าวครับ ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ